โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อนอยู่ ไม่ออกไปค้นไม่ออกไปดูยิ่งไม่รู้ใหญ่ หากคนมันเคยรู้จัก หากมองหน้าไม่รู้ใจ หากสิ่งที่เห็นไม่เป็นอย่างคิดมากมาย ก็เลยต้องหา ทาง
รสชาติความหอมหวานของชื่อเสียงเงินทองและความสำเร็จนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากจะปฏิเสธนะครับแต่ถ้าหากว่าเราปล่อยใจให้หลงไหลได้ปลื้มจนเกินพอดีปล่อยให้ชีวิตเดินเข้าติดกับดักของมายาภาพเหล่านี้ก็อาจจะทำให้ชีวิตของเราตกต่ำได้เช่นเดียวกัน ชีวิตคนเรานะครับยิ่งทะยานขึ้นสู่ความสำเร็จสูงขึ้นเท่าใดมีชื่อเสียงเงินทองผู้คนสรรเสริญยนยอมากขึ้นเท่าไหนก็ดูเหมือนว่าจะต้องระแวดระวังกับการใช้ชีวิตมากขึ้นเท่านั้น ชีวิตและประสบการณ์ของสองนักค้ากำปั้นผู้มีอดีตที่ยิ่งใหญ่และรุ่งโรจน์เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราในคนค้นคนคืนนี้ครับ
บนสังเวียนผ้าใบมีนักชกยอดฝีมือหลายต่อหลายคนนะครับที่อาศัยชั้นเชิงการชกที่ชาญฉลาดรัดกุมไม่เคยประมาทการต่อสู้เลยแม้แต่วินาทีเดียวใช้คุณสมบัติเหล่านี้สร้างชัยชนะและก็ความสำเร็จให้กับตนเอง ชัยชนะที่พวกเขาได้รับก็นำมาซึ่งชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศเงินทองให้กับนักมวยยอดฝีมือเหล่านั้น แต่เมื่อลงจากสังเวียนผ้าใบไปสู่สังเวียนชีวิต นักมวยที่ได้รับการยกย่องว่ายอดเยี่ยมมีชั้นเชิงการชกที่แพรวๆกลับไม่สามารถประคับประคองและก็จัดการกับความสำเร็จที่ได้รับมา ความสำเร็จได้กลายเป็นหลุมพราง ที่ทำให้เขาใช้ชีวิตอย่างหลงระเริงกระทั่งนำพาชีวิตไปสู่ความอับจนและตกต่ำ คนค้นคนในค่ำคืนวันนี้กับเรื่องราวของสองนักมวยที่ต่างก็มีชะตากรรมในชีวิตที่คล้ายคลึงกัน คนหนึ่งเคยเป็นถึงแชมเปี้ยนโลกมวยสากลที่ได้ชื่อว่าเป็นขวัญใจของชาวไทยเกือบค่อนประเทศ อีกคนหนึ่งแม้จะเป็นเพียงแชมเปี้ยนมวยไทยแต่ก็ผ่านสังเวียนการชกมาแล้วอย่างโชกโชน นักมวยทั้งสองต่างมีภาพของความรุ่งโรจน์เมื่อครั้งอดีตเป็นเพียงภาพเก่าในความทรงจำส่วนภาพในปัจจุบันก็คือภาพของชีวิตที่ตกอับหรืออาจจะเรียกเป็นภาษามวยได้ว่าเป็นการพ่ายแพ้อย่างหมดรูป รายการในค่ำคืนวันนี้คงจะไม่มีเจตนาที่จะไปตอกย้ำให้เห็นความพลาดพลั้งในชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่น่าจะเป็นโอกาสที่เราได้มีโอกาสเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตจากประสบการณ์ของผู้อื่น เพราะบางครั้งการเรียนรู้ชีวิตคงไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เฉพาะในด้านของความรุ่งโรจน์และก็ความสำเร็จของผู้อื่นเสมอไป แต่การมองไปที่ความล้มเหลว คงจะช่วยให้เราได้ค้นพบกับความจริงบางด้านของชีวิต และคงจะเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่เราจะนำกลับไปทบทวนได้ว่า แท้ที่จริงแล้วชะตาชีวิตของเรานั้น ฟ้าดินเป็นผู้กำหนด หรือว่ามันอยู่ในกำมือของเราเอง ติดตามคนค้นฅนในค่ำคืนวันนี้ครับ
นานานาคนคนคน